ไปนะอย่างเช่นที่แฟบเข้าไปคือสังเกตง่ายๆคือ ตรงนี้ฮะ มันเหมือนจะแฟบเข้าไปนะแต่ความจริงแล้วเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันบีบตัวยกขึ้นเหมือนเราบิดผ้าคีริ้วอะ ถ้าทำบ่อยๆก็จะแบบโอ้โหปวดท้องสร้างซิกแพคได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ สิ่งที่ออกมาอีกอันคือ คิดแค่นี้ส่วนใหญ่ผมสอนนักเรียนคิดแค่นี้กระทุ้งออกข้างๆ หาพูดง่ายคือหาจุดที่เรา กดขึ้นไปแล้วทำได้แค่นั้นไม่พอนะครับ ลองทำเป็นอันนี้ ตามโน้ตนะฮะ1 2 3ใช่ นะ อันนี้โน้ตอะไรเอ่ย โดมีโซมีโดนะครับได้นะ อาจารย์ท่านไหนที่สอนวงขับร้องประสานเสียงแล้วยังเล่นเปียโนในสเกลวอร์มเสียงไม่เป็นอาจจะต้อง ฝึก อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากครูสอนร้องเพลงถ้า กดเปียโนไม่เป็นแม้กระทั่งวอร์มเสียงอันนี้ไม่ได้ละอย่างน้อยวอร์มเสียงต้องกดให้เป็นแล้วก็กดโน้ตตามเมโลดี้ให้นักร้องได้ควรจะกด โทษฮะเพราะว่าอะไรเอ่ยบางทีสมมุติถ้าเป็นครูผู้ชาย